หัวขาวมันเพราะว่าแก่แล้วไงแก่งำงอกอะไรเงี้ย
ใช่จริงอะบวกหนึ่งนะพี่
ไม่มีแรงมาดูแล ไอ้ แมว อีโวนะมึงเนี่ยมันอีโวนะเอ้ยแมวมาเล่ากูไปแล้ว ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยแมวเอากูไปแล้วแมวลักพาตัวกู
แฟนคลับ Official
เอาละครับเดี๋ยวผมว่าจะหาคนแกล้งเล่นๆนะครับแต่ว่าเป็นแมวนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวลองมาดูดีกว่าว่าเขาจะตกใจกันหรือเปล่านะครับอยู่ๆแมวแบบกระโดดวิ่งไล่แบบงงๆเดี๋ยวไปหาก่อนดีกว่าคนแรกเฮ้ยผมเจอคนหนึ่งว่ะเดี๋ยว มาพอดีเฮ้ยเจ็บ แมวผมวิ่งช้ามากนะแต่ว่าแบบโอ้ก็เร็วอยู่แต่ว่าเขาวิ่งเร็วกว่ามนุษย์อ๋อน้องผมเองทุกคนไอ้ปิ้นด้วยเดี๋ยว นี้ วิ่งไป เฮ้ยเกือบโดนชน เอ้าเดี๋ยวมันจะตกใจ
พี่แมวพี่
ขับรถหน่อยละกันครับไอ้เย้มันล็อกอ่ะ เฮ้ยมันเปิดประตูแล้วเฮ้ย
เฮ้ย แบบน่ารักจัดขึ้นรถพี่มาน้องไอเหมียว
เหมือนรู้ เอ้ย อะ ไปขึ้นมา
เฮ้ย เฮีย แมวขึ้นรถได้ด้วย
เราว่าเดี๋ยวผมต้องคาดเข็มขัดด้วยดีกว่านะครับพี่แกจะพาผมไปไหนวะ
เหงาแหละเข้าใจ
แม่งผมเล่นคือผมเล่นในเซิร์ฟปกติแม่งจนเบื่อไงคนก็เลยแบบเริ่มชินกันหมดละ เศร้าอ่ะน้องเหมียวน้องเหมียวก็เหงานะ คัน เอาเป็นว่าเดี๋ยว ขึ้นรถแม่งเลย
เฮ้ย
ไปแล้ว
น่านไง โอ้โหแมวมีใบขับขี่ไหมเนี่ย
ให้มันขับไปไม่ได้
สตาร์ทรถไม่เป็น
เอ้ย ผมว่าสตาร์ทรถอย่างนี้ปะ เอามันสตาร์ทรถไม่ได้อ่ะกดตัวไหนวะ โอ้ยเสียความเป็นแมวหมดเลยอ่ะไปไหนไปกันเขาเรียกกันวันนี้เอาดิ <laughs> โอ้ยตำรวจออกเวรเหรออ้าวเฮ้ยให้พาแมวจกปูนอ่ะโคตรหาผมบอกเลยเขาพาแมวจกปูนได้นะ เฮ้ยอะไรเนี่ย นี่ไงนิ่งกลิกเลย
แมวพามาติดบั๊กเลย
คือถ้าแบบว่าแมวมันกัดได้อย่างงี้มันผมว่าตลกมากข่วนเนี่ยอยู่ๆก็ข่วน อะไรเนี่ย เดี๋ยวดีว่าพี่แกจะพาผมไปไหนผมว่าผมลงรถเลยดีไหม เดี๋ยวเราดูกันเพราะว่าตอนนี้คนเยอะมากในเซิร์ฟเอ้ยอะไรอ่ะที่ไหนอ่ะเฮ้ยเยสแค่นี่คือที่ไหนวะเนี่ยผมเพิ่งเห็นครั้งแรกนะ เดี๋ยวผมแอบลงก่อน
เฮ้ย
ครับ หายไปแล้ว <laughs> แมวหายไปแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปดีกว่าครับทุกคนเฮ้ยเฟียวคุงอ่ะวันนี้ต้องเล่นเฟียวคุงซะหน่อย แหมผ่านมาหลายคลิปแล้วยังไม่ได้เล่นเลยคนนี้นะครับทุกคนก็เข้ามาสอบ whitelist เซิร์ฟนี้กันได้นะครับตอนนี้กำลังเปิดรับอยู่พอดีเลยนะครับนะใครอยากเล่น GTA FiveM อะไรเงี้ยก็ปกติไม่น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับเละเทะอย่างนี้นะไม่น่าเป็นนะแต่วันนี้ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ story นิดหน่อยนะครับไปเดี๋ยวผมนั่นบอกว่าไอ้บอมฮับก็อยู่ไอ้ทุกคนหัวแดงอ่ะ เดี๋ยวเล่นเห็นผมปะ
ฮะ แมวมาจากไหนวะเฮ้ย
คัน
ฮัลโหล
ฮัลโหลอะไร โอ้ย
แมว
เฮ้ยเหี้ยจะตาย
พี่
พี่บอยจะตายแล้ว เฮ้ยไม่เตะแมวไม่โอ้ดู
เอ้ย
เกินมึงเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
มาได้ไงอ่ะ
ไป นี่
เอ้ยมันเป็นบอทเหรอหรือว่าอะไรอ่ะ
เออน่าจะบอท
หรอ
อย่าขอร้องอย่ามายุ่งกับฉันเฮ้ยมีคนอยู่ข้างในเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
แมว
แมวไม่ให้ร้อง
มาได้ไงวะพี่
ดูไม่น่าใช่บอทแล้ว
เดี๋ยวแมวตัวนี้กัดได้ไม่ได้
แมวตัวนี้กัดได้วะ
แมวตัวนี้กัดคอได้ไหม
ไม่ได้
มึงรู้ป่ะเจ้าของคือใครมึงรู้ป่ะ
เอาแล้วไงเขารู้ผมอ่ะ
ชื่อว่าไมกี้เว้ย
ได้
ไมกี้ระเบิดตัว
ทุบแมว
ทุบแมวทุบแมวตีแมวปิดตาตีแมว
ผมอุ้มไปแล้วอุ้มใครวะ อุ้มใคร ได้ อุ้มมาหนึ่งคนใช่ไหมจากนั้นผมก็เล่นผมเล่นตัวแรกเลยแล้วกัน ยกเลิก ตายวะ เรียบร้อย
โอ้ศพมองไม่เห็น มองไม่เห็นศพ
คันก่อนหนึ่งทีคนเขารู้หมดแล้วว่าเป็นผมแม่งไม่สนุกเลยอ่ะ ไปละปล่อยนอนตายตรงนั้นแหละ ใครจะชุบก็ชุบไปฉันไม่ชุบแล้ว ล้อเล่นหยอกหยอกนะ เอ๊ะบอมฮับบอมฮับบอมฮับเอาบอมฮับก่อนดูนะดูนะคนดูบอมฮับนะ
โอ้มอตี้อยู่เฮ้ย สกอต
ฮะ
ดูแมวดิ
ขี้หลังรับนี่
ฮะ
โย่
เอา ไอ้สกอต ช่วยกูด้วย สกอตเฮ้ย
จนหมดเลย
เอาแมวเป็นใครเนี่ย
เป็นใครใช่ไหมนี่เลย
เอาเฮ้ย เอา
ไป bye bye เอื้อต่อไปก็เป็นกิวเฮ้ยมี guild hub อยู่ด้วยคนเห็นปะตรงนั้นอะถั่วเขียวก็คือ guild hub เว้ยมานี่มานี่มานี่ มีคนไปรับลูกพี่แล้วหนู สวัสดีครับ
มีใครเป็นช่างไหมครับเนี่ย
ผมครับ
ซ่อมให้ผมหน่อยไหมครับรถผม
ให้แมวซ่อมเนี่ยนะคิดอะไรอยู่
ผมซ่อมอะไรครับผมแมว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาจะซ่อมรถ
แมวนรกเนี่ยแมวนรกเนี่ย
เฮ้ยเพื่ออะไรวะแม่งเอ้ย
เฮ้ยแมวฟื้นแล้ว
โอ้ย
ทุบแมวทุบแมว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนดูนะรอจังหวะเดี๋ยวอุ้มผมจะเอาหัวชมพูก่อนไอหัวชมพูมันต้องโดนผมเว้ยเฟี้ยวคุงต้องโดนผมละ
ฮัลโหลแมว
เอางี้เอางี้เอางี้แล้วกันรับแค่นั้นแหละรับแค่นั้นแหละ
โหลดดูดิแมวมันดื้ออะ
รับ
แมวมันรักตัวผม
ไปเลย
แมวมันรักตัวผม
เล่นเยอะเกินใช่ไหม
ยา
อะเมื่อกี้อะไร
ก่อนชาวโลกเราพบกันใหม่
พี่เห็นศพใครนอนอยู่ตรงนู้น ทางนู้นเลย
เฮ้ย
โอ้ย
เป็นไรอ่ะ
หัวแดงๆอ่ะไม่รู้ใคร
แมวมันทำร้ายกูมันพากูห่อ
โอเคพี่โอเคโอเค
ทืบแมวมันทุบแมว
แมววิ่งหนี
มันพากูห่อมันจะฆ่า
เดี๋ยว
โยโยโยก็มาดิก็มาดิ
แมว
ครับแมววิ่งไวยังวะ
ครับหลบเย้ ก็มาดิ
ไอบีตีแม่น
สวย
ไอตัวเนี้ยแหละ
ตีแน่ๆตี
พากูขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ปล่อย
ก็มานี่เลย สักคนละกัน
ท่านครับบอกกับตัวครับ
เมื่อกี้เล่นอะไรฮะเมื่อกี้ตีฉันเหรอฮะ
เอ้า เฮ้ย
จบนะจบ
ตาย
ไอแมวเวน
มันคือกุมารทองของผมเองเว้ย
ไอแมวเวน
ก็รับดิ
มันคือร่างบนหัวของผมอะ
ท่านเทพเจ้าแมวลองถือมีดแล้วกัดดูดิท่าน
อะถือมีดแล้วกัด
แมวใส่สนับอะนะ
แมวลองทับได้โชว์หน่อยแมวทับได้โชว์หน่อยทับได้โชว์หน่อย
ลองเป็นเสือหน่อยครับแมวมันอีโว
คนมันรู้เยอะอะไม่เอาละ คา BMX เยอะ
แมวขี่จักรยานวะ
เฮ้ยขาไม่ถึงเว้ยน้องขาไม่ถึงอ่ะไม่คือแมวขับรถไม่ได้อ่ะขามันตัวเล็กเกินอ่ะ
ไปละ
อ่าฮะ
มีคนจับอยู่
ใช่เหรอ
เออใช่พี่
ใช่
พี่อะไรวะไอแมวเฮ้ยไม่ไหวแล้วนะ
สภาใช่ไหมไอเว็บมาเจอ
อย่าเพิ่งตีแมว
ไม่ไอเว็บมาเจออันที่เขียนอย่างนี้ใช่ไหมไอเว็บนี่เลย
แมวข้าเมย์บอกไอหัวหน้าแก๊งแบ็คแคทอะโคตรอ่อนเลย กระจอกอะสูทดำแบบหัวหน้าแก๊งสูทดำคือไม่เรื่องแบบ
รู้จักกลุ่มแคทปะ
เขาคงจะไม่ใช้คำสั่งให้ตาย
ที่ผมที่แบ็คแคทแบบหัวขาวมันเพราะว่าแก่แล้วไงแก่งงอกอะไรเงี้ย
ใช่จริงอะบวกหนึ่งนะพี่
ไม่มีแรงมาดูแลไอ้ แมว
แมวเมื่อไหร่จะ
พี่ผมบอกแล้วแมวเนี่ยมันอันนี้ว่ะพี่
เล่นหัวหน้ามันนี่แหละ
แมวมันอีโวนะมึงเนี่ยมันอีโวนะเอ้ยแมวมันเล่ากูไปแล้ว
ผมไม่เอาแล้วแม่งคนอื่น 5,000เดี๋ยวนะ
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยแมวกูไปแล้วแมวรับมาตัวกู
ดูนะผมทิ้งตรงไหนนะผมทิ้งตรงถังขยะด้วยทำไมเอ่ยเฮ้ย นี่ไง ทิ้งตรงนี้ด้วยอะดิ
ช่วยด้วย
นี่ ทิ้งตรงถังขยะด้วยอะดิ สวย
แมวไม่ใช่หมอ
โอ้ยแมวนี่ไม่ใช่
โอเคครับทุกคนก็น่าจะมีแค่นี้แล้วนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับแม่งคนจับผมได้เยอะมากเลยอ่ะบางคนก็จับได้บางคนก็จับไม่ได้นะแต่ส่วนใหญ่จะจับได้มากกว่านะครับเพราะว่าแม่งคนมันดูแบบคอนเทนต์มาเยอะแล้วไงพอผมมาเล่นเองแม่งก็แบบ เล่นไม่ได้แล้วอ่ะไม่เป็นไรครับแต่ว่าก็สนุกมากเลยกันนะครับคลิปนี้ก็ใครที่อยากเล่นประเทศนี้ก็มาเล่นได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งDiscord ไว้นะครับโอเคครับก็ในบายครับจุ๊บๆ